ตำแหน่งนางสาวผิวเนียน
ค่ะ
จะมีตำแหน่งขวัญใจสื่อมวลชนครับซึ่งขณะนี้บรรดาพี่ๆเพื่อนๆน้องๆสื่อมวลชนทั้งหลายต่างก็พยายามที่จะคัดเลือกนะครับทั้ง15คนนั้น1คนเท่านั้นครับที่เป็นขวัญใจสื่อมวลชน
ผืนโฉมงามของสาวงามจังหวัดน่านปีนี้ทั้ง 15 ท่านนะคะ ใครจะคว้ารางวัล นางสาวน่านประจำปีนี้ นางงามจังหวัดน่านปีนี้ที่ได้รับขวัญใจสื่อมวลชนนะคะ ยังไงก็ซื้อเป็นขวัญกำลังใจให้กับสาวงามทั้ง 15 ท่านนะคะ
นะครับ ของงานฤดูหนาวและงานกาชาดจังหวัดน่านของเราประจำปีพุทธศักราช 2548
กาวารักแห่งนี้ ห่มเย็นเป็นสุข อุบอวลแสงแห่งพระพุทธศาสนา เป็นดังตี้ ยวน ลื้อ ลาว
ซิ่นมัดก่าน เป็นผ้าซิ่นในเขตอำเภอท่าวังผา ปัว เชียงกลาง ลักษณะคล้ายลายที่ทำมามัด ได้แนวคิดมาจากลวดลายขิดบนผ้าเช็ดของไทลื้อ หรือจากธรรมชาติ อาจเพิ่มเทคนิคมุกเข้าไปในแบบของซิ่นป้อง หรือซิ่นม่าน วรรณสีออกชมพู ม่วง และจะทอจากเส้นไหมเท่านั้น ผา ใกล้เขตจังหวัดพะเยา จะพบเทคนิคล้วงลายในตัวเส้นอีกด้วย เพื่อความสวยงาม ษา เอกลักษณ์ของผ้าซิ่นมีความเท่ากันของขั้น และสัดส่วนชัดเจน ลวดลายการขีดที่มีหลายแบบ ชาวน่านเรียกการขีดนี้ว่ามุก ซึ่งมีชื่อเรียกแต่ละมุกตามลักษณะต่างๆกัน ตามที่ได้พบ
หลังจากนี้เราจะตัดเหลือ 10 คนนะครับจะได้ประกาศผู้รับรางวัล 5 รางวัลครับ เรือนจำจังหวัดน่านส่งเข้าประกวดครับ
ต่อไปหมายเลข 12 นางสาวนภาสิริ เนตรทิพย์
ช่อดอกไม้นะครับมีจำหน่ายนะครับด้านซ้ายมือเวทีครับ ช่อดอกไม้ทุกช่อมีคะแนนนั่นหมายถึง
สำหรับนางสาวนภาสิริเนตรทิพย์นะคะสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดน่านส่งเข้าประกวดค่ะ
ผู้เข้ารอบ 15 คนท่านที่ 3 ได้แก่หมายเลข 14 ครับ นางสาวกนกวรรณเรืองแสง นะครับจากเหล่ากาชาดจังหวัดน่านครับ
ค่ะ
นางสาวกนกวรรณเรืองแสงครับห้างส่วนจำกัดแพร่ธรรมรงวิทย์ส่งเข้าประกวดครับ ครับช่อดอกไม้นะครับจากคณะกรรมการเหล่ากาชาดจังหวัดน่านครับกำลังรอ การอุดหนุนนะครับจากผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านเพื่อมอบให้กับสาวงาม ช่อดอกไม้ทุกช่อครับหมายถึงคะแนนนั่นหมายถึง อาทิตยา พรหมรัตน์
ดอกไม้นะคะตอนนี้แรงค่ะ
นางสาวทิตยาพรหมรัตน์อำเภอปัวส่งเข้าประกวดครับ
ต่อไปหมายเลข 18 นางสาว น้ำฝนเข้าประกวด สำหรับช่อดอกไม้นะคะ ตอนนี้เรายังมีจำหน่ายอยู่นะคะ มอบเป็นขวัญและกำลังใจให้กับสาวงามทั้ง 15 ท่านด้วยนะคะ ดอกไม้นั้นเราหมายถึงคะแนนนะคะท่านราเชน
ครับนั่นหมายถึงคนที่ได้คะแนนมากที่สุดครับจะได้รับตำแหน่งขวัญใจชาวน่านได้รับเงินรางวัล 5,000 บาท พร้อมกับถ้วย นางสาวอรัญญาสุขใจนะครับ ชุดเฉพาะกิจสถานีตำรวจภูธรอำเภอเมืองน่านร่วมกับโรงแรมเทวราชครับส่งเข้าประกวด
ค่ะสำหรับช่อดอกไม้นะคะ ตอนนี้เรายังมีจำหน่ายอยู่นะคะ ไม่ว่าสปอนเซอร์หรือว่าท่านผู้ชมนะคะ ที่มาชมในวันนี้อยากมอบให้เป็นขวัญและกำลังใจให้กับสาวงามทั้ง 15 แก้ว อำเภอนาหมื่นส่งเข้าประกวด
ครับขอบคุณนะครับสำหรับแรงใจในการอุดหนุนช่อดอกไม้จากคณะกรรมการเหล่ากาชาดจังหวัดน่านครับ
ค่ะ ให้ท่านผู้ชมและท่านคณะกรรมการได้เห็นสรีระของสาวงามทั้ง 15 ท่านนะคะ
สาวงามปีนี้นะครับ หลายๆท่านนะครับ ก็พูดตรงกันว่า เพราะฉะนั้นรูปร่างของสาวงามทุกท่านนั้นสูงครับ สูงร่วม 170 เซนติเมตร อาจารย์ราเชนไปยืนเคียงข้างแล้ว รู้สึกว่าจะเป็นตัวคนปริญญาโทหลายท่านนะครับกำลังศึกษาอยู่ในสถาบันการศึกษาที่มีชื่อของประเทศไทยของเราครับ
ค่ะ เรียกได้ว่าสวยอย่างมี
ขณะนี้ลูกยางหมายเลขประจำหลักวงล้อทั้ง 6 หลัก อยู่ในภาชนะทึบแสงเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นเลขานุการจะหมุนภาชนะทรงกลมเพื่อให้ลูกยางหมายเลขประจำได้หมายเลข 3 วงล้อชุดที่ 3 ตั้งที่หลักหน่วย 6 8 2 4 3 6 8 ออกรางวัลที่ 5 ครั้งที่ 3 3 8 3 9 8 3 8 3 9 8 ออกรางวัลที่ 5 ครั้งที่ 4 ออกรางวัลที่ 5 ครั้งที่ 5 0 3 7 6 1 0 3 7 6 1 ออกรางวัลที่3ครั้งที่1เลขที่ออก07771 07771ออกรางวัลที่3ครั้งที่2 78721ออกรางวัลที่3ครั้งที่3รางวัลที่1รางวัลที่1สลากกา
อีก4ท่านจะเป็นรองอันดับ1ถึงอันดับ4นะครับนอกจากนี้ยังมีขวัญใจช่างภาพยังมีนางสาวผิวเนียนยังมีขวัญใจชาวน่านนะครับฉะนั้นในช่วงนี้นะครับช่อดอกไม้ยังมีความหมายอยู่นะครับต้องขออนุญาตกราบเรียนว่าในช่วงนี้เราสามารถจะอุดหนุนกิจกรรมของกาชาดได้น่านของไมลอย2ตัวครับ ทดสอบ1 2ครับแล้วก็มาสู่สาว
หมายเลข 26 นางสาวสุดปรารถนาพรางทอง ชมรมองค์การบริหารส่วนตำบล ขอขอบคุณคุณจิตรพรศรีบรรทุสอนค่ะ ขวัญใจสื่อมวลชน ในงานฤดูหนาวและงานกาชาดจังหวัดน่าน
ผู้ประกวดหมายเลข 14 ครับ นางสาวกนกวรรณเรืองแสง
ขอเชิญ คุณณชานันท์สิริธัญโรจน์นายกสมาพันธ์สื่อสารมวลชนจังหวัดน่านได้สวม ต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นทางอินเทอร์เน็ตด้วยนะคะแล้วก็ทางหนังสือพิมพ์นะแล้วก็ทางสื่อ ขณะนี้นะคะคุณวรศักดิ์วงศ์วรกุลประธานสภาอุตสาหกรรมจังหวัดน่านนะคะเป็นผู้มอบถ้วยรางวัล ให้กับ ผู้เข้าประกวดหมายเลข 7 ค่ะ นางสาวสราพรพิลาจิตเรือนจำจังหวัดน่านส่งเข้าประกวดนายก เหล่ากาชาดจังหวัดชาวน่านโดยแท้จริงนะคะ อาจารย์เชนเราตื่นเต้นแทนนะคะในตอนนี้
สำหรับผู้ประกวดก็สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีนะครับจากมหาวิทยาลัยรามคำแหงปัจจุบันกำลังศึกษาระดับปริญญาโทนะครับอยู่ที่มหาวิทยาลัย ABAC
ในโอกาสนี้จะขอเรียนเชิญคุณผ่องพันธ์วงศ์วรกุลนะคะ ผู้จัดการศูนย์ Cover Mark น่าน ได้ให้เกียรติขึ้นมอบ gift set นะคะเป็นตัวแทนของ OCC Cover Mark ฝากของขวัญจากสตูดิโอ With Love ค่ะ